มาเลยลูกมาหาแม่เลย มุกจ้า ไข่มุก ฮ่าฮ่าฮ่าจะเห็นเห็นเห็นโอ้โห น่ะ เอาของป๊าป๊ามาทำไมล่ะลูก อืมไม่วางเลยอ้าวดูดเข้าไป นี่เนี่ย มาแล้วมันมาแล้ว อืมอืม อ่ะเอาลงได้เอาเอา อืม เอาลงได้เอา ลงได้ปะล่ะ ลงได้ปะล่ะ อืมอ่ะ ลงได้ปะล่ะ อืมอร่อยมากเลยเนาะที่ชาร์จแบตอยู่เนาะอืมอันน่ะอร่อยเลยลูก อืมอืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บเลย
ดูดอยู่ไม่ว่าง อืมอืมมุกเลย นะ เดี๋ยวก็ล้มหูโคมามเอาเอาเงา นู่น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  อืม อืมอืม ก็ไม่กล้าลง รู้อยู่ว่าสูงก็ไม่กล้าลง น่านหลุดแล้ว เหนื่อย อืมอืม จิ้มแล้วก็ดูดใหม่สกปรก เถียงมีเถียง อืม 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 ติดอยู่นะ หนูก็ออกจากเท้าสิลูก จ้าออกสิลูก ดึงออกดึงออกมา ดึงออกจากนิ้วหนูนะ อืมเออหลุดแล้วนะหลุดแล้วเอ้าเอ้า ทำอะไรท่านี้วะเออ เอ้า น่ะ